สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์นะคะ จบจาก Saint George University คณะแพทยศาสตร์ค่ะ ปัจจุบันทำงานที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ตค่ะ กำลังจะไปเรียนด้าน Clinical Oncology นะคะ ซึ่งเป็นคณะเกี่ยวกับมะเร็งค่ะ ที่มหาวิทยาลัย University of Birmingham ประเทศอังกฤษค่ะ ก่อนอื่นก็หาข้อมูลจากทาง Facebook อะค่ะ แล้วก็ได้สอบถามเข้าไปก็คือก็จะมีพี่ๆคอยแนะนำค่ะ เพราะที่ประเทศอังกฤษมีมหาลัยหลายแห่งที่มีชื่อเสียง แล้วก็มีแรงค่อนข้างดี แล้วก็มีศูนย์มะเร็ง แล้วก็มีโรงพยาบาลแพทย์ที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็มีชื่อเสียงค่ะ เป็นคนที่มีความสนใจทางด้านมะเร็ง แล้วก็อยากจะเรียนต่อด้านมะเร็งอยู่แล้ว ที่อยากจะมาเรียนต่อที่ University of Birmingham เพราะว่ามีแรงค่อนข้างดี เป็นหนึ่งใน Russell Group ก่อนอื่นนะคะก็ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับทุน แล้วพยายามเตรียมด้านการเรียน แล้วก็เกรดให้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พยายามเก็บสะสมประสบการณ์ในการทำงานค่ะ เรื่องการหาข้อมูลนะคะ ก็คืออยากจะให้น้องๆหาข้อมูลเอาไว้ล่วงหน้าค่ะ ที่จะเตรียมเก็บประสบการณ์ แล้วก็เก็บเอกสารต่างๆ ในการสมัครค่ะ แล้วก็ติดต่อพี่ๆ One Education ค่ะ